สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักคะ เรื่องราวต่อไปนี้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้ว เป็นเรื่องราวของคุณวิชาญ คุณวิชาญเป็นหนุ่มเลือดน้ำเค็ม ผิวเข้ม รูปร่างสูงใหญ่สมชายชาตรี หน้าตาหล่อเหลา ไม่แพ้พระเอกหนังในยุคนั้นเลยทีเดียว ฐานะทางบ้านจัดว่าจน พ่อแม่จึงจำเป็นต้องส่งคุณวิชาญไปอยู่กับหลวงตาที่วัด เป็นเด็กวัด มีหน้าที่ทำทุกอย่าง ที่เด็กวัดพึงกระทำ ชีวิตวัยเด็กของคุณวิชาญไม่ง่าย ต้องอดทนอยู่กับความขัดสน อดอดอยากอยาก และความลำบากนานาประการ แต่ด้วยที่มีใจรักเรียนและรักดี คิดได้ตั้งแต่เด็กว่า การศึกษาเท่านั้นที่จะนำทางให้เขาหลุดพ้นจากสภาพที่ตัวเองเป็นอยู่ คุณวิชาญอาศัยอยู่กับหลวงตาจนอายุได้ ยี่สิบสอง ปี จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี มีความตั้งใจว่า หลังจากกราบลาหลวงตาแล้ว จะเดินทางกลับบ้าน กลับไปเยี่ยมพ่อแม่สักครั้ง ก่อนจะมุ่งหน้าหางานทำ สร้างเนื้อสร้างตัว แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร เพื่อนเด็กวัดด้วยกัน ก็เดินเข้ามาบอกว่า มีผู้หญิงมาหา ผู้หญิงที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นแฟนสาวของคุณวิชาญ เธอมาหาเขา พร้อมด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เห็นได้ชัดว่า เพิ่งผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก คุณวิชาญไม่จำเป็นต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวปัญหาในครอบครัวของแฟนสาว เขารับรู้มาโดยตลอด ใจจริงก็ยังนึกเป็นห่วง ว่าหลังจากที่ต้องแยกจากกันแล้ว ใครจะเป็นคนคอยปลอบใจ ยามที่เธอร้องไห้ เพราะหนุ่มสาวในสมัยนั้น การคบหากัน ไม่ได้ลึกซึ้งถึงขั้นได้เสีย สถานะคล้ายๆเพื่อนผู้หญิงคนสนิทที่สุดมากกว่า ความสนิทสนมมากสุดแค่ขั้นจับมือ จึงเป็นที่รู้กันว่า เมื่อจบการศึกษา ต่างคนก็ต้องต่างไป ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ทุกคนรู้ตัวว่า อายุยังน้อย เกินกว่าจะคิดเรื่องมีครอบครัว การปรากฏตัวของแฟนสาวในคืนนั้น คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิต การตัดสินใจของเขา พลิกชะตาเหมือนพลิกฝ่ามือ แฟนสาวร้องขอที่จะติดตามเขากลับบ้านไปด้วย พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ เธอขอให้เขาพาหนี คนเดียวที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายคือคุณวิชาญ เธอร้องไห้ฟูมฟาย จนสุดท้าย คุณวิชาญก็ใจอ่อน ยินดีพาเธอหนี หวังไปตายเอาดาบหน้า ครอบครัวของคุณวิชาญ รังเกียจแฟนสาวของเขา สมัยก่อน การหนีตามกันไป เป็นเรื่องน่ารังเกียจ โดยเฉพาะฝ่ายหญิง เมื่อเป็นเช่นนี้ คุณวิชาญเองก็ตกที่นั่งลำบาก ทั้งแฟนทั้งครอบครัว ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน สุดท้ายจึงตัดสินใจพากันออกจากบ้าน ออกไปสู้ชีวิตตามลำพัง ช่วงนั้นทำงานอะไรได้ก็ต้องทำ เพราะแฟนสาวเริ่มตั้งท้อง และด้วยคำสัญญาของลูกผู้ชาย ว่าจะไม่มีวันทอดทิ้งแฟนสาวและลูกเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำให้คุณวิชาญต้องจบลงด้วยการทำงานเป็นจับกังคนงานก่อสร้าง จากที่ไม่เคยทำ ก็จำเป็นต้องเรียนรู้ จนในที่สุด คุณวิชาญก็สามารถเก็บสะสมความรู้ทุกด้าน เกี่ยวกับงานก่อสร้าง จนได้เป็นนายช่าง ช่วงนี้เองที่ชีวิตเริ่มลำบากมากขึ้น เพราะมีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกสองคน งานก็มีน้อยลง เงินก็ไม่มีใช้ เมื่อปรึกษากันแล้ว ก็จำใจต้องแบกหน้ากลับไปหาพ่อตาแม่ยาย ด้วยหวังว่ามีหลานๆไปด้วย จะทำให้พวกเขาใจอ่อน และยอมให้อภัยกับเรื่องในอดีต เรื่องที่พาลูกสาวเขาหนีมา อีกใจหวังว่า ทางพ่อตาที่มีอาชีพเป็นนายหัวรับเหมาก่อสร้าง อาจจะพอมีงานให้เขาทำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย สิ่งที่เขาหวังและคาดไว้ ได้มาแค่เพียงครึ่ง เขาได้งานทำ เพราะพ่อตาเห็นแก่หลาน แต่ถ้าจะถามหาการให้อภัย มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด และคนที่หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ยอมยกโทษให้ ก็คือแม่ยาย ในวันแรกที่ไปถึง ทันทีที่เห็นหน้า คำพรุสวาท คำด่าสาปแช่งสารพัดที่จะสรรหามาได้ ถูกสาดใส่ทั้งสองผัวเมียจนหูชา แม่ยายชี้หน้าด่าคุณวิชาญว่า มึงมันไอ้ลูกสัตว์ ความเลวระยำที่เขาก่อไว้ แม่ยายเอามาฟื้นความจำทั้งหมด แม้แต่ลูกสาวตัวเองก็ไม่ละเว้น สองผัวเมียได้แต่ก้มหน้า อดทนฟังคำสาปแช่งอยู่อย่างนั้น โดยไม่เอ่ยปากอะไรกันเลยสักคำ นอกจากคำสาปแช่งด่า ที่มีมาทุกวันแบบไม่ซ้ำคำแล้ว เรื่องอาหารการกิน ก็อย่าได้หวังว่าจะมีสักมื้อที่ได้กินอิ่ม ของดีๆ แม่ยายจะตักแยกไว้ให้พ่อตาและลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ส่วนลูกเขยและลูกสาวที่นางแสนเกลียด จะได้กินแต่หัวปลาติดก้าง หรือไม่ก็น้ำแกงติดผักสักสามสี่ชิ้น ตัวพ่อตาเอง ไม่ได้รังเกียจลูกเขยอะไรมากมาย เพียงแต่เขามีนิสัยเห็นแก่ตัว ไม่นึกถึงใคร เขาไม่สนใจว่า ใครจะมีกินหรือไม่มี ขอแค่ตัวเองกินอิ่มอร่อยเป็นพอ วิชาญต้องอดทนอยู่อย่างนั้นนานนับปี จนถึงวันที่เขาเริ่มคิดได้ว่า ตั้งแต่ทำงานให้กับพ่อตา เขาต้องรับผิดชอบทำทุกอย่างเองหมด ส่วนพ่อตาไม่เคยอยู่เฝ้างาน จะเห็นหน้าอีกทีก็ตอนรับเงิน ด้วยเหตุนี้ ไม่นานวิชาญก็เริ่มรับงานด้วยตนเอง ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอย่างเต็มตัว การงานการเงินเริ่มดีขึ้น แต่ต้องแลกมาด้วยคำกลด่าสาปแช่งที่แรงกว่าเดิม แค่นั้นยังไม่พอ แม่ยายโกรธจัด นางกล่าวหาว่าวิชาญเห็นแก่ตัว คิดจะเป็นคู่แข่งของพ่อตาตัวเอง การทะเลาะกันเดือดดาล ถึงขั้นแม่ยายถือเหล็กอันเคือง เดินตรงเข้าหา หวังทำร้ายร่างกาย เอาเลือดหัวลูกเขยออกล้างเท้า การกระทำของแม่ยายในครั้งนั้น ทำให้ความอดทนของคุณวิชาญถึงการสิ้นสุด เขาตะคอกขู่กลับเป็นครั้งแรกว่า กูจะยอมให้มึงฟาดหัวกู กูจะไม่ปกป้องและหลบหลีก แต่ถ้ามึงตีกูไม่ตาย กูจะเอาคืนมึงให้ตาย คุณวิชาญบอกว่า นาทีนั้นเขาพูดจริง และคิดจะทำจริงๆ ในใจคิดแต่ว่า วันนี้เป็นไงเป็นกัน ตายเป็นตาย คุกเป็นคุก แต่สุดท้ายแล้ว แม่ยายก็ไม่กล้าทำ ได้แค่กลด่าสาปแช่งเหมือนปกติ เป็นอันว่าวันนั้น คือวันสุดท้ายที่ครอบครัวคุณวิชาญอาศัยอยู่กับแม่ยาย เวลาผ่านไปสิบกว่าปี ทั้งสองเคยมีกลับไปเยี่ยมเยียนพ่อตาแม่ยายบ้าง แม่ยายเริ่มสงบปากสงบคำลง แต่กลับกลายเป็นเมียคุณวิชาญเอง ที่กลับแสดงอาการไม่พอใจแม่ บางทีก็แสดงอาการ และว่ากระทบกระแทกแดกดัน ในทุกครั้งที่มีโอกาส ส่วนคุณวิชาญเองไม่ว่าอะไร ปกติก็เป็นคนนิ่งเฉยเงียบขรึมอยู่แล้ว ต่อให้ระยะหลังมา แม่ยายเริ่มดีขึ้น แต่ความเกลียดชังและความคับแค้นใจในอดีตของทั้งสองฝ่าย ก็ยังอัดแน่นอยู่ในใจ ทางฝ่ายเมียคุณวิชาญ ทำไปเพราะหน้าที่ของความเป็นลูก จะเกลียดจะแค้นยังไง นั่นก็คือแม่ ส่วนทางฝ่ายแม่ยาย แก่ตัวลงเรื่อยๆ ที่เคยคิดจะฝากผีฝากไข้กับลูกชายคนโปรด ก็เห็นแล้วว่าคงไปไม่รอด สุดท้ายก็เริ่มมองเห็นลูกสาว ที่ครั้งหนึ่งนางเคยเรียกลูกตัวเองว่า อีลูกสัตว์ อีลูกชั่ว อีลูกเลว เห็นผัวดีกว่าแม่ บั้นปลายชีวิตของแม่ยายในวัยเลยแปดสิบ เมียคุณวิชาญต้องรับตัวแม่มาอยู่ด้วย เพราะเริ่มหลงหลงลืมลืม เมียคุณวิชาญทำงานนอกบ้าน ส่วนคุณวิชาญทำการเกษตรอยู่กับบ้าน ดังนั้น คนที่ทำหน้าที่ดูแลเต็มเวลา หาข้าวหาน้ำให้กิน จับอาบน้ำแต่งตัว จึงกลายเป็นคุณวิชาญ ลูกเขยที่นางเคยคิดเอาเลือดหัวออก ลูกเขยที่นางเคยสาปแช่ง คนที่นางเกลียดชิงชังที่สุดในชีวิต ปัจจุบันนี้ แม่ยายของคุณวิชาญเสียไปแล้วด้วยโรคชรา ดิฉันเลยถามคุณวิชาญว่า ความเกลียดชังเครียดแค้นในตัวแม่ยาย ยังมีอยู่หรือเปล่า คุณวิชาญยิ้มบางๆแล้วบอกดิฉันว่า ถ้าไม่นึกถึงก็ไม่คิดอะไร แต่ถ้ายามใดที่ต้องเอ่ยถึงเรื่องราวในช่วงเวลานั้น ความแค้นมันก็ตีขึ้นมาเป็นริ้วๆ คุณวิชาญได้แต่พยายามบอกตัวเองว่า ไหนๆแม่ยายก็ตายไปแล้ว นึกเครียดแค้นไปก็เผาใจเราเอง แต่ถ้าถามว่า ในโลกนี้ คุณวิชาญเกลียดใครที่สุดในโลก คุณผู้ฟังคิดว่า คำตอบมันน่าจะเป็นใครคะ สุดท้ายนี้ ดิฉันก็ต้องแสดงความเสียใจย้อนหลังกับการสูญเสียคุณแม่ยายของคุณวิชาญ แต่หากมองในอีกด้านหนึ่ง ก็น่าเห็นใจคุณแม่ยายอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกสาวคนเดียวหนีตามผู้ชายไป แกคงจะโกรธและแค้นมากอยู่เหมือนกัน อโหสิกรรมกันไป น่าจะเป็นหนทางตัดกรรมที่ดีที่สุดนะคะ